สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำเดือนกันยายนปี 2566 คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีเมษ ความเสียใจไม่ได้แสดงออกทางสีหน้าในทุกครั้งเสมอไป และก็ความสุขก็ไม่ได้จะจบลงอย่างสวยงามเสมอ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกก้าวเดิน ทุกชีวิตย่อมต้องการความสุขความสำเร็จ ทำอย่างไร สร้างพลังบวกให้กับตัวเอง ดึงพลังแห่งจักรวาล อดทนมีสติก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ค่ะ เราจะเริ่มต้นการทำนายชาวราศีเมษประจำเดือนกันยายนค่ะ การเงินมีซ้ายจ่ายขวา มีเข้ามาจ่ายออกไป มีก็ต้องใช้นู่นจ่ายนี่ มีเข้ามาจ่ายออกไป เป็นในลักษณะการเงินที่หมุนเวียนได้มาจ่ายไปค่ะ เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ด้วยพลังของตัวเราเองค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุ ของหาย สิ่งไม่ดี ข่าวการเจ็บ การเป็นการตาย อุบัติเหตุ สิ่งไม่ดีให้ระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ ไพ่เดทออกอาจจะหมายถึงอุบัติเหตุ ข่าวการเจ็บ การเป็นการตาย หรือร่วมงานศพก็เป็นไปได้ ให้ระมัดระวังให้ดีที่สุดค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่ หัวหน้างาน อาจจะเป็น พ่อแม่ของเรา ญาติผู้ใหญ่ของเรา หรือหัวหน้างาน เขาจะเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันให้ความช่วยเหลือ และอาจจะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจมาไปด้วยค่ะ จะมีโชค มีสิ่งดีๆเข้ามา หญิงอาจจะมีเกณฑ์การตั้งท้อง มีบุตร ชายอาจจะได้พบรัก มีใครสักคนหนึ่งที่เป็นความสุขสมบูรณ์ในชีวิตในครอบครัวค่ะ ระมัดระวังคนสูงขาวจะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ บุคคลนี้เราอาจจะเพิ่งรู้จักหรือรู้จักกันมานานแล้วก็เป็นไปได้ค่ะ ให้ระมัดระวังแต่อย่าระแวงมากเกินไปค่ะ ระมัดระวังความผิดหวัง ล่มสลาย สิ่งที่คิดไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจ ระมัดระวังความผิดหวังด้วยค่ะ ช่วงนี้อาจจะต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ โกหกในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำในบางสิ่งบางอย่าง หลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบัง บางทีความลับสุดท้ายอาจจะไม่เป็นความลับและเราอาจจะเดือดร้อนได้ ก็ขอให้ระมัดระวังในสิ่งที่จะทำในการกระทำของตัวเองด้วยค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบ อาจจะเป็นทหารตำรวจหน่วยงานราชการที่ต้องมาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ อาจจะเป็นเกี่ยวข้องในเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องเกณฑ์การงานก็เป็นไปได้ค่ะ สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจ ช่วงนี้ระมัดระวังความผิดหวัง แผนที่วางไว้อาจจะไม่เป็นดังใจค่ะ เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมาทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ ต้องแก้ไขเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมา แต่อย่านึกถึงแต่อดีตมากเกินไป บางครั้งหากเรานึกถึงแต่อดีต มันก็จะทำให้เราเศร้า หากเป็นอดีตที่ไม่ดี อาจจะทำให้เราเศร้าตรมทุกข์ทรมานใจ หรือแม้กระทั่งเป็นสิ่งที่ดีๆ แต่ความเครียดความเป็นกังวลที่เป็นปัจจุบัน มันอาจจะส่งผลไปถึงอนาคตค่ะ เพราะฉะนั้นไตร่ตรองความคิดอย่างมีสติปัญญาค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล หากคุณรอคอยใครที่จะพบเจอใครสักคนหนึ่ง คุณจะได้พบเจอกับเขาค่ะ มีเกณฑ์ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ สิ่งใหม่ๆ แม้กระทั่งความรักครั้งใหม่ก็เป็นไปได้ค่ะ สิ่งใหม่ๆ สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ดีๆ บางทีเราต้องยึดหลักว่าจุดจบคือจุดเริ่มต้นใหม่เสมอค่ะ ยังไงก็ตามหากเราสร้างพลังบวกให้รู้ว่าสิ่งใหม่มันต้องดี เราก็ต้องพบเจอกับสิ่งที่ดีค่ะ สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังยังไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้ยังเป็นความห่างไกลอยู่ค่ะ หรือแม้กระทั่งความรักระมัดระวังเกณฑ์ความห่างเหินเหินห่าง การพลัดพราก การห่างไกลกันเกิดขึ้นค่ะ จะได้โชคได้เงินจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคนำเงินนำสิ่งดีๆมาให้ค่ะ จะได้โชคจากคนผิวสองสีค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนทางไกล เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษาต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จ หรือใครที่อยากได้แฟนต่างชาติ ช่วงนี้ชาวราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับคนต่างชาติต่างภาษาค่ะ การเงิน มักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองค่ะ ช่วงนี้เงินที่ลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามาค่ะ เป็นเงินก้อนเงินตกเบิกที่กำลังจะมีเข้ามาค่ะ แม้กระทั่งในช่วงนี้เกณฑ์คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนสูงวัย จากผู้หญิงที่มีอายุจะเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันช่วยเหลือคุณ ให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค พบกับความสุขความสำเร็จได้ค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีเมษประจำเดือนกันยายนนี้ เกณฑ์ของความรักคนโสด ยังคงต้องเหงาเศร้า แม้กระทั่งแม้จะมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น มันก็ยังอาจที่จะเป็นไปไม่ได้ เพียงแค่ผ่านมาแล้วผ่านไป ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักอาจจะมีทั้งทุกข์และสุขปะปนกันไป สุขก็คือ อาจจะมีสิ่งใหม่ๆ อาจจะมีเกณฑ์การตั้งท้องมีบุตรเกิดขึ้น หรือครอบครัวความสุขความสำเร็จสมปรารถนา แต่ความทุกข์อาจจะมีเกณฑ์ความห่างเหินขอโทษค่ะ ห่างเหินกันเกิดขึ้น ก็คือหมายความว่าอาจจะต้องพลัดพรากจากกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งมีความเหงาความเศร้าเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นทำจิตใจให้อดทนมีสติ แล้วเราจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ บางครั้งบางทีสิ่งที่เราคิดอาจจะไม่เป็นดังแผนการที่เราวางไว้ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน อาจจะมีอุปสรรคปัญหากับผู้ใหญ่บ้าง งานไม่เป็นดังเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน ช่วงนี้การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ขอให้ระมัดระวังความผิดหวังค่ะ เงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลให้ระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดี อาจจะมีอุปสรรคใน การเดินทาง แต่การพบเจอกับคนทางไกลจะมีเกณฑ์สมปรารถนา สุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะ